สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาสัมภาษณ์ไอ้ สัมภาษณ์ผู้กำกับ อิหยังเกาะไอ้ผู้กำกับ พันล้าน
ครับ
อั่นใส่อิหยังมาประร่ำประเดือนมาโพดมาโพอั่น
อันนี้เป็น ก็คือเป็นสไตล์
สไตล์
ครับผม สไตล์ครับ
อั่น สายไฟกับอั่น ปอฟางแหมมันมามัดแหม
มันเป็นสไตล์ของผม <chuckles>
เป็นจั่งใดแหน่ไอ้ เลยสิบล้านไปไอ้
เลย เลยแล้วครับ เลยละ
บ่
ครับ เลย เลย เลยไปปุ้นน่ะ
เป็นใดทีมงานไอ้จักรวาลเป็นจั่งใดแหน่
จักรวาลก็ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ
บ่พร้อมไปไส
ครับ พร้อม พร้อม พร้อมที่จะไปสวายหากิน
บ่
ครับ
นึกว่าสิพร้อมไปดาวอื่น
<chuckles> ก็ตอนนี้ก็จักรวาลนะครับ อันเราไม่ใช่จักรวาลเหมือนเปิ้นเราเป็น
อืมจักรวาลหยัง
อภิมหาจักรวาลคนขี้โม้
บ่ <laughs> จักรวาลอั่นอภิมหาคนขี้โม้
ตอนนี้ก็ทะลุแล้ว
ทะลุหยัง
ทะลุออกไปบนนอกหัว <laughs>
เอ้า
เดี๋ยวนี้ อันตอนนี้นี่ อันผมติ๊งต้องเนาะ
อืม
ไม่ใช่ต้องเท ติ๊งต้อง
อืมอันนี้ติ๊งต้องแล้วบ่แม่นต้องเตะเพิ่นเด้อ
อ่า ต้องการที่จะสร้างก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม ซอฟต์พาวเวอร์
<laughs> ซอฟต์พาวเวอร์มันแปลว่าอย่างซอฟต์พาวเวอร์
อือ จะว่า
อืมก็บอกงงกว่านะซอฟต์พาวเวอร์
อะ
เปิ้นว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็ซอฟต์พาวเวอร์อ่ะ
อืม แล้วบ่ฝากหยังอั่นติดตามอั่นทางจักรวาลอภิมหาจักรวาลได้บ่
อ่ะอ่ะ คือผมฝากท่านผู้ชม
อืม
อ่ะก็ตอนนี้จักรวาลขี้โม้
อืม
ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยละ
อืม
เผยแพร่ไปละหนึ่งคลิป
อืม
อันคนติดตามก็มีถึง
หนึ่งล้าน
หนึ่งคน
อ๋อคนเดียวอยู่
คนเดียว
อืม
คนเดียวไผ่หูก่อ
ไผ
ผม
เจ้าของติดตามเจ้าของเอง <laughs> เอา
นะก็เดี๋ยวนี้ก็ผมก็ต้องขอฝากนะครับ
อืม
ขอฝาก
ฝากครับ
กับกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคยติดตามเขาไปแล้วในช่องช่องเก่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าช่องนั้นมีปัญหา
ช่องเก่า มันมีปัญหาครับก็เลยปิดไป
ครับ ก็เลยปิด แล้วก็มาทำช่องใหม่
ก็ แม่น
ก็เสียดายผู้ติดตามตั้งสี่ร้อยกว่าคนนะเกือบห้าร้อยละ
อืม สี่ร้อยใส่มันสี่ล้านห้าล้าน
โอ้สี่สี่ สี่ล้าน
อืม
อืม ตอนนี้ก็มานี่หนึ่งร้อยล้านคนแล้ว
อืมหนึ่งร้อยล้านคนแล้ว
นะครับ ก็ยังได้ก็ตอนนี้คลิปที่เราได้ถ่ายไว้เนาะ
อืม
เอาก็เอามาลง ก็อย่างไรก็ฝาก
ฝาก
เข้าไป ซับสไครบ์ให้กับขี้โม้เมืองเหนือเนาะของเราตัว
ครับผม
อันนี้ก็ผู้จัดการส่วนตัว
แม่นครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นผู้กำกับหนึ่งบาท <laughs>
จั่งใดก็
ก็ยังได้ก็หมดเลยแล้วก็
อืม
ผมว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ
แม่นครับแม่นๆ
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูคลิปแรกของเราก่อนเลย
ไปเลยครับ
ไป